หัวนั้นเลยนะ กินข้าวได้ลูกเอ้า ไม่ยัง
เจ็ดข้างเลยเดี๋ยว
ไม่ยังอันนี้ ฮัลโหล
จืดได้ว่าไง
แซ่บบ่ไอ้แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินดีดี กินดีดี เอ้า
โอ้ยจะหัวคักแล้วนี่
กินดีดี เอาเฮ้ย
เอาเช้าได้วันเลยข้างได้
กินดีดีเอ้า มันยังลูกแม่บ่ได้หยอกกันเลยลูก เอ้า อย่าจะ
เปิดภาพขึ้นมากะ อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ ไปทางใดก็บ่ได้เนาะ กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง FC เบิดสุขุสู่คนเนาะว่าจะเป็นทางพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทยต่างประเทศเด้อก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบเจอกันมื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ได้ออกไปทางไหนกันจังได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับน้องอลิซ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้น้องอลิซ่าเพิ่น โดย ใจสบายบ่ นอนสบายบ่ ฮะ <laughs> ซื้ออูมาให้เพิ่นใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบางเทื่อแบบฟ้าลมฝนตกก็สิได้เอาเพิ่นนอนนี่ท่าเนาะเพราะว่า คันนอนพื้นแล้วก็นอนอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นนอนได้บ่โดนเนาะกับเวลาฟ้าลมฝนตกเนี่ยก็เฮาก็บ่ได้พาเพิ่นไปเฮือน ตู้แม่เนาะก็ระหว่างฝนตกเฮาก็ ให้เพิ่นนอนอยู่อู่ท่า เป็นจังได๋ลูกคักบ่ อุ้ยเฮ็ดหยังน่ะ <laughs> คักอหลีอันนี้บ่5 เดือนได้ลูก น้องอลิซ่าเพิ่นก็ครบ5 เดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะหากระตัดผมให้เพิ่น เมื่อวานนี้ก่อนที่ตัดก็คือแบบว่า ผมอยากบางเนาะก็เลยตัดให้มันโป่ง หลายขึ้น หากระตัดไปเมื่อวานนี้ก็เลยเป็นสาวหัวโลนบ่ เป็นเท้าอลิซ่าบ่บัดนี้เท้าอลิสบ่ <laughs> บ่ลูก ใช่ใช่ใช่สบายดีป้าลุงหน่อย สะเอะแท้น่ะลูก สะเอะแท้อันนี้บ่สาวหัวงามบ่ เออ สาวหัวงามบ่ ตื่นนอนมาก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้าบ่สะเอะ ใช่ ใช่ ฮะ อยู่กับอลิซ่าบ่ลูกบ่สบายดีป้าลุงเนาะค่ะ โอ้สบายดีสบายดี ครบ5 เดือนแล้วเด้อเนาะ เห็นเนาะฮะ ลงมาพื้นบ่ลูกลงมานอนลุมพี่บ่ ลงมาบ่หรือนอนหันบ่ กินให้ยังมือน่ะฮะ กินแต่มือแท้เด้ นี่บ่ลูกบ่ ตาหั่นนะ ตาหั่นนะ จะว่าในแท้นี่ เฮ้ย มา มาลงมาลุ่ม มาลงมาลุ่มมา อมแต่มือแท้เฮ้ยนี่ บ่ อมแต่มือแท้นี่ ฮะ บ่ลูก หึ อมแต่มือแท้เด้นี่ ฮะ อุ้ยจู บ่ อมแต่มือแท้นี่ เอ้ย บ่ลูก <laughs> โอ้ย ตายแน่นี่ เอา ปิ้น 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 เอา เฮ้ย ดึก ดึก ปิ้น ได้บ่ ได้บ่ จึง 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 ปิ้นแล้ว อลิซาปิ้นได้แล้วเนาะ บ่าวอลิซาบ่ โอ้ย น้องอลิซาเนาะ <laughs> เป็นผู้ชายแล้ว อันนี้บ่ เนาะ เป็นผู้ชายแล้ว อันนี้บ่ลูกบ่ บ่แม่นสาวแล้ว นี่เป็นผู้ชายแล้ว อันนี้บ่ หัวโล้นจ้ะ หัวโล้นมากก เอ้ย ใช่ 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 ฮะ เป็นหยัง เฮ็ดหยังอะ อ๋อ เฮ็ดหยังนะ สบายดีป้าลุงนะแม่ ทุ ทุยา เฮ็ดเอาทุยานะ ทุยา ทุยา ไวๆ ทุ <laughs> เอ้ย ใช่ อ๋อ เนอะ เอ้ย <laughs> อ๋อ บ่อยากกินปู ฮะ บ่อยากมัมมัมบ่ ฮะ บ่อยากมัมมัมบ่ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เนาะ พบพ้อกับน้องอลิซ่า น้องอลิซ่าได้ 5 เดือนแล้วเด้อ ว้า โอ้ย ดิดปึ้งๆ ใช่ ใช่ เห็นแต่ตาอันนี้บ่ อลิซ่าเห็นแต่ตาอันนี้บ่ ฮะ อลิซ่าเห็นแต่ตานี่ อลิซ่าตาโตอันนี้บ่ลูกบ่ เพิ่นจะมีปานเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ในหัวตาเพิ่นนี่เนาะ สองข้างเลย บ่ลูก แม่นบ่ อลิซ่ามีปานแม่นบ่ ฮะ อ๋อ เห็นบ่ มีบ่ แม่นบ่ หนาวบ่ ฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกน้อง ฝนตกละทางน้องอลิซ่าแล้ว ไปหน้าเฮือนตู้บ่ได้แล้วบาดนี้ อ๋อ ไปหาน้องเอวินบ่ได้แล้ว ไปเหรอ ฮะ ไปพุ้นบ่ ฮะ ไปเหรอ มดแดงไฟ มดแดงไฟขึ้นเฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช่ใช่ดี หาก็กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้องอลิซ่าเพิ่นกินนมหน่อยสาวมุกดาเสริมข้าวตั้งแต่3 เดือนเลย เนาะแม่นบ่ กินข้าวตั้งแต่3 เดือนเลยอันนี้มาดูบ่ หึ บ่ เฮ้ยเห็นยังน่ะ เอ้ย ใส่ดีอันนี้เอิ้นพ่อทาไปเอิ้นพ่อทาไป เอิ้นพ่อทาในห้องไปพ่อเอ้ยอยู่ไสดี ให้พ่อไปเอาพัดลมมาไปเถียงตู้ปะเถียงตู้เฒ่าปะไปบ่ ฮะไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ ฮะ <laughs> ใช่ ใช่ อะใช่ดี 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 บ่ ใช่ดีฮะ เออ ใช่ ใช่
เห็นแล้วว่าแม่เอาไปซักคิ้วเลย
เฮ้ย หนาวอ่ะ ลิซ่าหนาวอ่ะ ปีนะพี่ ลิซ่า เฮ้ย ใช่ดีฮะ มีหยังลูกมีหยังหึ เฮ้ย อยู่กับน้องอลิซ่ามานี่ เฮ้ย เอ้ามันสิหายบ่นะ หายบ่นะหายบ่นะพี่ เฮ้ย ฮะ บ้าหยังลูกบ้าหยัง บ้าหยัง ฮะอีหลาหนาวบ่เจ้าหนาวบ่ ฮะ เจ้าหนาวเลยเจ้าอยากมอมปุ ฮะ บ่ เฮ้ย ไปใช้ไปใช้ เฮ้ยเฮ้ย ไปใช้ไปใช้ ตุ้มตุ้มไว้หนาวหนาวหนาว อืมอืม อืมพ่อทาบ่อยู่พ่อทาไปถ่ายคลิปแล้ว พ่อทาไปแล้วเนี่ย เออ
โอ้
อืม
ยมันก็บ่เขาได้ตามจ้ะ
อืม อืมเฮ้ย เฮ้ย เอออีใช่ ใช่ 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 เฮ็ดหยังเว้าหนังฮะ เว้าหนังหนาวบ่ หนาวบ่ ฮะหนาวบ่ อีหล่าหนาวบ่ฮะ หนาวแฮงบ่ใช่ อุ้ย เฮ็ดหยังดีอันนี้ฮะเฮ็ดจะเอปะลุงฮะ เฮ็ดจะเอจะเอ ใช่ ฮะ <laughs> เออ อีหล่าหนาวก็ได้เปลี่ยนชุดบ่ลูก
10 เดือนแล้ว
ส่งอันเสื้อแขนยาวแต่ส่งแขนสั้นโห ต่อขา เฮ้ยกินยังนะอ๋อ กินผายกินแพไปได้นี่ บ่มัมปูบ่ มัมมัมบ่ มัมมัมบ่ฮะ อย่ามัมมัมบ่หึ อย่ามัมมัมมัมบ่ หึ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อเอื้อนสบายบ่ เมื่อไม่เก็บตอดกันอยู่
ใช่ ใช่
เก็บตอดกันนะ
ใช่ ใช่ใช่ เอาปิดแล้วปิดแล้วเช็ด เช็ด กลับขึ้นมากลับขึ้นมา ไปใช้ ไปใช้น่ะไปใช้น่ะมาไว้ หึ มาไว้มาไว้ ไปแล้วไปแล้วอ่ะสะอ่ะ ฮึบตึง ตึง อ่ะใช้บัตรนี่ ใช้ หืม
นี่มันยุมหัวกันยุมรถหัวหน่อยมันยุมรถเลย
ใช้ แน่เห็นบ่ นี่อลิซานะเห็นบ่
มายุมเดี๋ยวให้ยุม
เห็นบ่ ฮะ เห็นยังนะ
ได้ยัง
เฮ้ย
เบิ่งลายมือบ่
เห็นแต่ตานี่ เห็นแต่ตานี่ใช่ละ เห็นแต่ปลาลุงนะแม่นะ ฮะ อ๋อยังจูเห็นแต่ตาตูนี่อ๋อใช่เห็นแต่ตาแฮะนี่อ๋อ ใช่ โห เห็นแต่ตาแฮะนี่ ใช่เด้นี่ฮะ กินแต่โปมือแท้นี่อ๋อ อู้น้ำลายย่อยสกปรกแท้นี่ฮะ น้ำลายย่อยสกปรกแท้เด้นี่ฮะ โอ้โอ้ยโอ้ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยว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 กล้องนี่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 อุ้ยเห็นแต่ตาแท้เด้นี่เห็นแต่ตาแท้นี่ เห็นแต่ตาแท้เห็นแต่ตาแท้เด้นี่ฮะ อ่ะ โตอ่ะสบายดีเด้อทางนี้เด้
โดยสบายด
อ น้องดาวเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ี
มาแต่ทางใดหาก็มาแต่
มาแต่สวรรค์เนาะลงไปเป็นแก้ว
โดยไปแปลงแขวแขวเป็นยังนะ
ไปอะไร ไปเป็นเล็ก
เออ ใครได้นะคะไปแปลงแขว <laughs> ก็แขวแขวเป็นยังวะ <laughs> มันยืนมันคือแปลง เหอะทางน้องอลิซ่าเพิ่น กำลังสีรับประทานอาหารอ่ะเดี๋ยวให้ทางน้องดาวเพิ่น
กำลังสิมัมมัม
จับกล้องให้ <coughs> สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ สีมึงก่อนเด้อสีมึงเข้าลูกไป อร่อยจัง
อร่อยมาก
มา ปวดขาน้องอลิสก่อนเฮ้ยพี่น้องเนาะ อ่ะรับทานน้ำก่อน เอ็
ลูกขึ้นไปหาน้ำตะเวนในเฮือนเฮาบ่คือเฮือนเอื้อยได้นะ
ม แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
เถียงนา
กินน้ำมาอีกก่อน
ยังย่อขาขึ้นคักแท้
<laughs> เฮ้ยปลาลุงบนกันได้กินข้าวกินข้าว น้องเล็ดกินข้าวตั้งแต่4 เดือนเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นโตน้อยแล้วเพิ่นกินนมน้อยเนาะทางสาวมุกดาก็เลย เสริมข้าว เอ็ม แซ่บบ่
มันจะขี้ลูกมันจะขี้
ใช่ใช่แซ่บบ่ โอ้โห
จิก
น่าอร่อยจัง ข้าวกับปิดของซีรีเล็กเพื่อนพี่น้องเนาะตา พวงข้าว อ่ะ แซ่บบ่ อร่อยจัง ใช่ปะ <laughs> อ่ะ หนึ่งสองสามเฮ้ยดึง ใช่ปะอู้อย่านำเด้อย่านำเด้อย่านำลิซ่าเด้ แม่ว่าจากเมียพวกเขานะฮ้อนพี่ บ่ได้ไปทางใดเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่า กินข้าวครับเอ็มเอ็มข้าวป้าลงกินข้าว แซ่บปะ นี่ แซ่บปะเฮ้ย แซ่บปะ อยากน้ำเด้อยากน้ำเด้ใช้น้องเอวินบุกินบ่น้องเอวินนะฮะ
เอ้ยยังทันกิน
แล้วยังจื้นเสือไหมอยู่ทางนั้น
อันนี้ก็ได้เสือไม้แล้วก็บ่ยอมป้าอันนี้ก็ ป้าซื้อเสือให้แล้วก็บ่ยอมป้า
ถึกใจอ่ะ
ป้าซื้อชุดงามให้แล้วถึงใจค่ะ บ่
อ่ะอึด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 
พุ่นทางพุ่นกะ
สบายดี
อึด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 ไปไปไป
เฮ็ดปวด
ไปไปไป ไปไป
เนาะ
ไป
สบายดี สบายดี
ใช่ใช่ กอยข้าวสี่บวง
อ่ะถูจาดูเห็ดเป็นอยู่
กินเบิดอยู่บ่มันนี่ฮะ
ถูจา
กิน
ลืมเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ลืมเลยถูจาเห็นดู ถูจ้า
เฮ้ย หามึงให้ปลาลุงเบิ่งแน่ฮะ
ถูจ้า ไว้
กินด้วย
เห็นดูถูจานะ
กินด้วยกินด้วยปลาลุงเบิ่งด้วย
ถูจาป้านะไว้ป้าซื้อเสืองามให้
โอ้นี่ สาวปิดกล้องอะไรนี่
ถูจ้า ไปไหมถูจ้าไว้
อย่าได้เสียหน้าเด้อมึงเด้อกินเบิดเด้อ
ถูจ้า
กินเบิดเด้อ
ถูจ้าปลาหมึกไว้
<laughs> จะอื่นแท้นี่เอาเลยจะอื่นแท้นี่แซ่บบ่อ้าวบ่กินดีๆอ้าว
แซ่บบ่แซ่บแห้งบ่
กินดีๆกินดีๆสมัครกันลูกสมัครสมัครกินดีๆกินดีๆกินดีๆกินให้สมัครกินให้สมัคร
แซ่บแห้งบ่นางนะ
เออ โอ้แข่งขากันจักกันเด็กๆๆๆอยู่ คนในหนังนี่ฮะมีหยังกันน่ะโอ้
ทั้งกินทั้งหัว
แม่หนังอะนะ หัวหนังอะนะ
ว้าด
เสียงหัว
หัวหนังอะนะ กินข้าวได้ลูกเอ้า
เจ็ดข้างเลยเดี๋ยว
โอ้ไม่นังอันนี้ฮัลโหล
จืดได้ว่าไง
แซ่บบ่กินข้าวแซ่บบ่กินข้าว อ่ะแม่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 เออ กินดีๆลูกกินดีๆแม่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  แม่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  เดี๋ยวเนี้ยคนนะ ข้าวฮันนี่ก็เพิ่มตลอดกินพ่อซิบกก็เพิ่มไปอีก น้องดาวกับเบิ่งไว้เด้อ เวลาได้ลูกได้เต้าจังบ่ได้อันนั่นเด้
เฮ้ยประสบการณ์จากหลานมานี่หลาย เพื่อมีเป็นของตัวเองนี่เฮ็ดเป็นเบิดไหมเนาะ
เพื่อของตัวเองจนสิ้นและจะปิดปุ๊บปิดปุ๊บเลย
เต็มไว้เธอเต็มเลย
ดูอ่ะแม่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  ใช่ไหม แม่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  กินข้าวแล้วก็กินน้ำเออกินข้าวแล้วก็กินน้ำ
ถูจ้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาลุงเบิ่งปลาลุงเบิ่ง
ถูจ้าไว้
เฮ้ยกินดิกินดิเฮ้ยจริง
ถูจ้า
เบิ่งลูกเบิ่งแขนนะเบิ่ง กินดีๆแม่บอกนะหากแตกนะฮะ กินดีๆผูนี่บึ้มอยู่เนื้อนะเออสาวงามกินดีๆลูกกินดีๆ ใช่ใช่
ทำได้คงดิดไม่ได้แล้วก่อน
ใช่ใช่
กินกระตุกบ่ได้ลิ้นทุกอย่าง
ป้อนเข่าให้ป้าลุงเบิ่งครั้งแรกเนาะพ่อพี่น้องเลย
จับโบป้าเลยวัน
ทางนั้นกับเสื้ออื่นกับเสือเอาทางนั้น
เนาะ
จับโบป้าเลย
เฮ้ยแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินดีๆ กินดีๆ เอา
โอ้ยจะหัวคักแล้วนี่
กินดีๆเอาเฮ้ย
เอาเจ้าได้วันเอ้ยข้างได้
กินดีๆเอา มันยังลูกแม่บ่ได้หยอกกันเลยลูก เอา อย่าจะได้กันไข่นะฮะ จะได้กันไข่นะฮะ
โอ้ยวันเจ้าไหม มันยังไข่เลยวันแรกเลย
พอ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 แล้ว บ่เว้าเด้อแม่สิกินข้าวเด้อให้กินข้าวเด้อลูกเด้อ บ่หัวเด้อบ่ดิ้นเด้อ เอ้ยอีหลากันไข่เด้อฮะมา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 นี่มาไปด้ามอมด้าตึม อิ่ม ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ
กินข้าวพ่อกันไป
กินดีๆลูกกินดีๆกินเบิดอยู่บ่มื้อนี้ให้ลิซ่ากินเบิดอยู่บ่มื้อนี้
เบิ้ลเลยนะ
แม่มื้อนี้
ดีใจ
น้องก็มากินนะแม่
ซื้อให้กับโบป้าเลย
มากินดีๆ
ได้เอามาเบิ่งดูน้องนะ นี่นี่นี่
สบายดีครับ
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีสบาย
สบายดีสบายดีป้า
หันมา
ไหนไว้ทูจ้าไว้
ลุงนะลูก
ทูจ้าไว้
อุ้ย
มันจะกินข้าวนำเอื้อยบ่จักนี่
เอ้า
หุ่นทั้งนี้กะ
ยังอะนะ
ทางนั้นกัน
แม่บ่ได้หยอกได้ลูก แม่บ่ได้หยอก
เห็นโทรศัพท์
โอ้ย
เห็นโทรศัพท์บ่
พอแล้ว
บ่
เอาขึ้นไปสากก่อนได้นะเอามาเอาไปสาก้
พอแล ว แม่สิป้อนเขา
เฮ้ย ลื่นก็กระโดดแท้นะ
ฮ่า ฮ่า ไอเลิฟแล้วบัดนี้
หุ่นทั้งหุ่นถือเต้านมสิไปเลย
ไปขึ้นกินข้าวกันเอากลับไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปกินข้าวไป
ไปกินข้าวแล้วมึง เอาโอ้กินดีๆกินดีๆจะนอนสมัครได้ลูก
หุ่นตั้งขากับลืมทุ่มทำอยู่
กินดีๆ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 ปลาลุงบังได้หาไว้ไหม กินดีๆกินดีๆสิเบิดแล้วนี่ สิเบิดแล้วกินเบิดอยู่บ่อันนี้ฮะ
ใส่เบิ่งดูเวลาแล้ว
อิ่มแล้วบ่
ยังน้อยหนึง
ปล่อยซีบวงนุ่มเพื่อนพี่น้องเนาะบวงตักนม เดี๋ยวหน่อยนึงอ่ะเด้อแอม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  อุ้ยอยากน้ำเด้ อยากน้ำเด้อยากน้ำน้องลิซ่าเด้ อยากน้ำเด้ เฮ้ย แข่งกันทำบึ้มบึ้มอยู่มั้ยเออทูอ่ะนะเออทูทูทูเออ
ลืมๆอยู่
ทูทูมันอย่างไร
เอาอีกเอาอีกว่าซั่น
กินข้าวก็ยังบ่พอสิกินมือนำบ่ลูกฮานแม่เว้าอยู่อย่าลิ้นแม่บอกอย่า เอ็ม อึดอึดอึด เอ็ม เอ็ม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 เอาเฮ้ย
อิ่มแล้วบ่จ๊ะ
เนาะย่านอยู่เด้อเบิ่ง เอาเฮ้ย สิข่าวดังแล้วสิข่าวแล้วอ่ะพ่ออ่ะพ่อ อย่าอ้วกแตะ
อิ่มแล้ว
เยี่ยมกินนมไปเนาะอ่ะ อ่ะอ่ะกินน้ำมากินน้ำ เมียน่ะ เมีย เป็นยัง อ่ะอ่ะ พออ่ะกินน้ำกินข้าวแล้วก็กินน้ำอ่ะ พอพอพอ อีกบ่ลองอีกบ่ลองอีกหน่อยนึง ลองอีกนิดนึงอ่ะทุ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 อ่ะ ลองอีกหน่อยนึง เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะกินได้หน่อยอ่ะ
เอ๊ะเนี่ยมากล่องเลย
อ้วบ่นะอย่าเอียบ่นะ อย่าเอียบ่นะอ่ะอีกหน่อยนึงอ่ะอีกหน่อยนึงอ่ะอีกหน่อยนึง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 
อ้าวบ่ไหวแล้ว
อ่ะ อ่ะเบิ่งคือสิบ่ไหวแล้วเบิ่งนี่ อ่ะพอพอพอ
น้อยหนึ่งเลยเหรอ
กินน้ำพอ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  แน่แน่ กินบ่เบิดซ้ำพอเพิ่นกินนมแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ะมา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 บอกปาลุงมาบอกปาลุงเป็นจังได๋แซ่บบ่บัดนี้มา เฮ้ยเจ๋ง ไอ้ เป็นจังไดอุ้ย
อือ
<laughs> แซ่บบ่อิ่มเลยฮะกินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขากินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาอะโจะหึมหึมอะโจะหึมหึมอะโจะหึมหึมจึงจึงดึงอะดึงดึงดึงเฮ้ยอะดึงดึงดึงอะดึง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 เฮ้ยอ่ะบอกป้าลุงดูบอกป้าลุงดู บัดนี้อลิซ่าขอตัวเมื่ออาบน้ำก่อนเด้อบอกป้าลุงพี่พี่พี่ปิดเบิกป้าลุงพี่ซ่าไอ้
ไหนมาดู
นี่นี่ปิดเบิกป้าลุงพี่
มาดิ
ซ่า
พี่พี่พี่
เอ้า
<laughs> มันไม่สนใจเหรอ
<laughs> โอเคบัดนี้เด้อป้าดงเด้อบัดนี้ทางสาวมุกดาสิพาอันคนน้อยเพิ่นเมื่ออาบน้ำก่อนเด้อเนาะก็ขอบมุกขอบใจป้าลุงที่ขับมาเบิ่งมาชมเด้อขอบมุกขอบใจ FC เบิดซุคนเด้อสบายดีสบายดีสบายดี สบายดีป้าลุงสบายดีลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย